อย่าหาว่าน้าสอนตอนพิเศษวันนี้เราจะ
นะ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ ลองหาแผนสำรอง แล้วเอาเงินเก็บมาลงทุนหุ้นกับผมไหม ผลตอบแทน 30% ทุกเดือน
<laughs> พูดเป็นเล่น 30% นี่เยอะกว่านะจัดรายการทั้งปีอีกนะ
ลงทุนเลยไหมนะ ลงทุนเลยไหมนะ
นะ ผลตอบแทนดีขนาดเนี้ย ของจริงมะเนี่ย
ผมประเสริฐ รัตนโชค ผู้จัดการบริษัท Start Investment มีใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุน
ฮะ แล้วมีใบประกอบการไหม
ถามกันทุกคน หนังสือรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ต่อไป หนังสือรับรองการประกันภัยการลงทุน และใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ ลงทุนเลยไหมนะ
จริงนี่หว่าฮะ ไปเช็คในเว็บก่อนไหมเฮ้ยบริษัทจริง ไม่จัดแล้วละกงรายการเนี่ยแล้วลงเท่าไหร่ดีอ่ะหมื่นเลยไหมล่ะแสนไปเลยล้านไปเลย
การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
อย่าหาว่าน้าสอนตอนพิเศษวันนี้เราจะ
นะ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ